โดนสู้ๆนะเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะคะพี่กุ๊กกุ๊กอยู่ที่ทะเลนะคะเขาบอกว่าทะเลที่นี่นะ มีปีศาจ brainrot หรือว่าเจ้า Italian brainrot อะไอเจ้าที่ทำให้เราสมองเน่าได้อะอย่างเช่นตุงตุงสหุระตาเลเลโลตาลาลาบอมเบริโรคอคอริโรอะแต่วันนี้นะมันไม่ใช่เจ้าพวกนั้นนะคะเขาบอกว่าที่นี่นะมี brainrot ที่ชื่อว่า trulimero trulichina
เฮ้ยไม่เคยได้ยินชื่อ
trulimero trulichina เนี่ยใครยังไม่รู้จักนะคะมันคือตัวที่เป็นหัวเป็นแมวแต่ว่าตัวเป็นปลาเนี่ย
Trulimero trulicina.
เอ้ย มีหนามอยู่ในน้ำอ่ะ
Il Pritiletin in piscina.
เฮ้ยมันเรียกว่า trulimero trulichina แล้วมันมีขาด้วยเหมือนคนด้วยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่าตึกอยู่แถวนี้แหละโอเคเดี๋ยวเราจะมาบินโดรนกันนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วลุย เฮ้ยทุกคนตอนนี้เขาเหวี่ยงแหอ่ะหุยเขาจะจับปลาได้ไหม เอ้าไม่ได้นะคะเฮ้ยทุกคน นี่
ไม่ได้ง่ายเลยนั่นน่ะ
มันไม่ได้ง่ายเลยทุกคนว่าที่นี่นะมีปีศาจที่มันน่ะคุมปลาอยู่นะคะคือ trulimero trulichina โอเคเดี๋ยวเราหลังจากพี่ก็ไปตั้งโดรนมาเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเริ่มบินกันเลยโอเคตอนนี้นะโดรนของเรานะคะ อยู่ตรงเรือนะเรามาดูตรงเรือนี่ก่อนตรงนี้เป็นโป๊ะที่เป็นสะพานที่เขาเปิดขึ้นมานะทุกคนนะคือตรงเนี้ยทุกคนอาจจะเห็นว่ามันธรรมดาใช่ไหม trulimero trulichina มันไม่ธรรมดานะคะมันคุมปลาที่อยู่ตรงนี้นะโอเคทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะพี่ครูสังเกตว่าเรือลำนี้มันแปลกๆมันเป็นเรือที่แบบ อะไรอ่ะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปสิ หรือว่า trulimero มันอยู่ในนี้นะเฮ้ยพี่กูไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะทุกคนใครยังไม่เคยเห็นอ่ะรีบมาดูเร็วรีบมาดูเร็วตอนนี้นะ trulimero trulichina เนี่ยมันต้องอยู่แถวนี้หรือเปล่าเฮ้ย ทุกคน นี่มันปลาเอ้ยไม่ใช่แมวเอ้ยไม่ใช่คนเอ้ย มันเป็นสามสิ่งรวมกันที่เขาเรียกว่า trulimero trulichina ทุกคนตอนนี้โดรนของเราจับภาพ trulimero trulichina เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมันเป็นญาติกับ trippi troppi ทอปปะทิปป่านะคะแต่ว่ามันเป็นปลาที่มันโหดกว่าปลาแมวที่มันโหดกว่าคือแมวเนี่ยทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นสัตว์นักล่าแล้วมันยิ่งเป็นปลาอีกอ่ะคือมันสามารถล่าทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำแล้วมีขาเหมือนคนไม่ใช่ขาธรรมดานะมีสี่ขาเลยนะเฮ้ยมีขาหน้าแล้วก็ขาหลังเฮ้ย มันวิ่งไปแล้วทุกคนดูสิดูการเคลื่อนไหวของมันสิมันคือมันคล่องตัวมากอะไม่ว่าจะสะเทินน้ำสะเทินบกมันก็สามารถทำได้เฮ้ยทุกคนแต่ตอนนี้นะ เรามาเปลี่ยนมุมดีกว่าพี่กูรู้สึกว่ามันต้องไปทางอื่นโอเค เฮ้ยทุกคนตอนนี้นะโดรนของเรานะคะอยู่ข้างบนนะคะโอเคทะเลแห่งนี้นะคะมันเป็นทะเลที่มีคนอ่ะมาจับปลาเอ่ยมาร่องเรือเอ่ยแล้วก็มาแบบปิกนิกเป็นครอบครัวนะแต่เดี๋ยวนี้นะเขาอ่ะต้องระวังนะเพราะว่าตอนนี้มันมีปีศาจ brainrot ตัวนี้ออกอาละวาดนะคะคือตั้งแต่คนสมองเน่าไปเนี่ยเฮ้ยเราก็เจอไอ้พวก brainrot เนี่ยในชีวิตจริงเยอะมากเลย <gasps> ดูเรือลำนั้นสิทุกคนเรือลำนั้นมันเป็นเรือยอชนะคะเรือยอชขับผ่านไปโอ้โห ทุกคนไม่ธรรมดาเลยอะเฮ้ยแต่ trulimero trulichina เขาบอกมันจะอยู่แถวนี้แล้วมันก็จะเกาะเรือบ้าง เพราะว่ามันขี้เกียจเดินแล้วก็ขี้เกียจว่ายน้ำนะคะอุ้ยมันไม่ธรรมดาเลยคือมัน <gasps> คนเดินตรงนี้เหรอ ทุกคนคือ ลุงคนนี้เขาจะปลอดภัยใช่ไหม ขอให้ลุงคนนี้มีความปลอดภัยนะคะ <gasps> trulimero trulichina มันอยู่ตรงทุกคนมันมาแล้ว อย่าบอกนะมันจะมาไล่ลุงคนนี้อะ ไม่ไม่ไม่ลุงหนีไปลุงหนีไปทุกคนทุกคนตอนนี้ทูเมโล <gasps> มันกินไปแล้ว ทุกคนตอนนี้trulimero trulichina ว่ายน้ำวิ่งน้ำหนีเข้าไปใน น้ำไปแล้ว <gasps> เดี๋ยวกันนะtrulimero trulichina มันมีตัวเดียวเหรอหรือว่ามันมีหลายตัว เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมุมก่อนนะคะ เราตามหามันซิทุกคนตอนนี้พี่กูต้องการที่จะตามหา trulimero trulichina นะเพราะว่าพี่กูไม่แน่ใจว่ามันอาจจะอยู่แถวนี้เพิ่มอีกหรือเปล่าคือมันอาจจะมาอยู่กันเป็นครอบครัวนะมีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกนะคะ เฮ้ย เฮ้ยเดินทางขวาสิ
เฮ้ยดูดิเขาจับมันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย อะไรคะ เฮ้ย
สามคนน่ะ
เฮ้ย
เขาทอดแหจับมันหรือเปล่า
เฮ้ยไม่มั้งเฮ้ย
เออดูดิเหมือนเขามาล่าอะไรกันเลยสามคนน่ะ
<gasps> ทุกคน
คือว่าคนไหนจะจับได้
พี่ว่า คนเสื้อนะคะคนเสื้อดำลายนะคะเขากำลัง
สาวมาแล้ว
สาวมาแล้วสาวแล้วtrulimero หรือเปล่าป้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้ปลาจริงด้วย
เฮ้ยได้จริงด้วย แต่ไม่ใช่ปลาแมวนะปลาธรรมดา
อ๋อ แต่ไม่รู้ในกล้องสามารถจับภาพได้หรือเปล่านะคะโอเคตอนนี้นะคือเขาก็บอกว่ามันจะมีนักล่า brainrot เหมือนกันนะอาจจะเป็นพี่พวกนี้ก็ได้โอเค
อืม เออ
โอเคทุกคนเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะโดนค้างโอเคเรามาดูกันต่อตรงนี้เป็นที่กีฬานะคะ เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราไปบนบกหาตัวอื่นกันต่อ พี่กูรู้สึกว่าบนบกมันต้องมีเพราะว่ามีคนที่แจ้งเบาะแสบอกว่าเจอมันบนบกด้วย โอเคคือตอนเนี้ยเราขับโดรนล่าtrulimero อีกตัวหนึ่งทุกคนตอนนี้เราเจออีกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงสนามบาส สนามบาสที่แบบริมทะเลเลยอะทุกคนนะเฮ้ยเร็ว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 ครับทุกคนตอนนี้trulimero trulichina อันนี้น่าจะเป็นตัวแม่มันเพราะว่าดูตัวมันเรียวกว่าตัวเมียน่าจะตัวเรียวเล็กกว่า <gasps> ทุกคนมันอยู่ตรงแป้นบาสพี่กูไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะ มันตั้งใจที่จะทำอะไรอ่ะ คือพี่กูว่าบางทีนะ มันก็หน้าตาน่ารัก ทุกคน เฮ้ยความจริงเลี้ยงได้ไหม
ไม่น่าได้มั้ง
เอ้า มันน่ารักนะมันมีความเป็นปลาซี่แบบ <gasps> เฮ้ยมันวิ่งหนีไปแล้วน่ารักอ่ะเฮ้ยจะไปมาก็น่ารักนะเมียวเมียวเงาอ่ะมาเมียวเมียวเงาเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะมันวิ่งหนีไปเอ้ามันวิ่งหนีไปทางนู้นเหรอไม่ได้ไม่ได้การแล้วเราจะต้องตามติดนะคะเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะ ที่ทะเลมันจะมีความวุ่นวายนิดนึงนะแต่ว่าเราก็โบยันนะคะเพราะเราก็จะตามล่าเจ้า brainrot เหมือนกันโอเค ทุกคนตอนนี้นะพี่กุ๊กต้องการที่จะแบบอ้าวมันวิ่งไปไหนอะหรือว่าเราไปดูตัวที่ทะเลไหมมันจะไปเจอกันก็ได้นะคะเป็นคู่แฟน <gasps> เดี๋ยวนะทะเลทำไมมันมีอะไรแบบบนฟ้าเนี่ยอะไร เฮ้ย ทุกคนตัวอะไรบินอ้าวอ๋อไม่ใช่ เป็นบอลลูนนะคะเป็นคนที่แบบว่าเขาเล่นกีฬาทางน้ำโอ้โหคุณมันน่ากลัวมากคุณจะมาเล่นกีฬาทางน้ำโจเจโจเจอยู่ตรงนี้มันก็บ่ได้ก็ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราย้ายไปตรงท่าเรือดีกว่าโอเคไป โอเคท่าเรือตอนนี้เรามาอยู่ตรงท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเห็นเรือยอชต์ไหมเรือลำนี้นะไม่ธรรมดานะคันเป็นล้านๆเลยอะ่ะ โหโคตรอลังอ่ะคือพี่กูอยากนั่งสักครั้งในชีวิตมากเลยเฮ้ยใครเคยนั่งเรือยอชต์แบบนี้นะคะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะโอเคตอนนี้เราจะตามล่า trulimero trulichina ในชีวิตจริงต่อ โอเค ทุกคนเขาบอกว่าไอ้เจ้า trulimero เนี่ยอาหารของมันนะคะคืออาหารมันคือกินปลานะคะมันก็เลยมีแบบนี้เฮ้ยทุกคนตอนนี้เป็นตรงนี้เป็นเรือหรูทุกคนเรือหรู ตกเป็นคาเฟ่เฮ้ยเราไปนั่งคาเฟ่ตรงนี้ไหมถ่ายรูปเซลฟี่อย่างเงี้ยมันจะสวยมากเลยเด้อ เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะถ้าเราไปนั่งตรงนี้มันจะอันตรายกับ ถ้าเราโดน trulimero ทำร้ายทำยังไง ไม่มั้ง คงไม่หรอก ทุกคนตอนนี้นะคะโดรนของเรานะคะจับภาพ เรือหรูนะคะ เฮ้ยแต่ว่า trulimero trulichina มันไปแล้วอะ เฮ้ยทุกคนมันมีหลายตัวมากพี่กุ๊กว่าคือแบบถ้าใครนะคะเจอมันนะคะต้องรีบหนีเลยนะมันเหมือนจะน่ารักนะคะแต่ความหน้าตาหน้าแมวของมันอะมันอันนี้แท่งอะไรเนี่ยแท่งตุงตุงตุงสะหุระ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย เอามา เฮ้ยแถวนี้ไม่มีหรอเราจะย้ายที่แล้วนะ เฮ้ยมีคนด้วยทุกคนมนุษย์ อุ้ยพี่คนนี้เขากำลังน่าจะเป็นพี่พนักงานของร้านคาเฟ่หรูเดี๋ยวเรา <gasps> ทุกคน นั่นมัน trulimero อย่าบอกนะว่าจะไปแย่งอาหารกินแล้วก็ทำร้ายพี่เขา เต็มเต็มความน่ารัก ศูนย์ไปแล้วแต่ attack 100ทุกคนโคตรโหดครับ มันไม่ใช่แมวน่ารักอ่ะมันคือแมวหน้าเสือมันพฤติกรรมเหมือนเสือชัดๆเลยพี่กูรู้แล้วทุกคนโอเคตอนนี้นะถ้าใครที่จะเลี้ยงมันนะคะควรหยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้มันวิ่งไปไหนอะ ทุกคนตอนนี้มัน เฮ้ยพี่กูไม่แน่ใจนะว่าตัวแรกหรือว่าตัวที่สองที่เราเจอนะคะหรือตัวพ่อหรือตัวแม่นะแต่ว่าตอนนี้นะ เดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆมัน มันมองที่โดรนแล้วก็พ่นพิษใส่โอ้ ทุกคนมันพ่นพิษใส่โดรนแล้ว trulimero trulichina ไม่น่ารักเลย